ปังไม่หยุดอายตาบิวตี้บล็อกเกอร์ชื่อดังสู่แบรนด์ดังระดับโลก เป็นเรื่องราวที่ทำเอาปังไม่ไหวกันมากเลยทีเดียว เมื่อไอตาบิวตี้บล็อกเกอร์ชื่อดัง สาวไทยหนึ่งเดียวที่โดดเด่นอยู่บน IG ของแบรนด์ดังอย่าง r.e.m beauty แบรนด์เครื่องสำอางของ Ariana Grande นักร้องชื่อดังระดับโลกที่ใน IG นะมีผู้ติดตามมากกว่า 1.2 ล้านคน หลังจากภาพของสาวไอตานั้นได้ถูกโพสต์ลงในอินสตาแกรมของแบรนด์แล้วนั้น เธอเองก็ได้ออกมาโพสต์ใน Facebook ได้ระบุข้อความว่าดีใจมาก IG แบรนด์ r.e.m beauty ลงรูปไอตาทั้งที่ในวิดีโอรีวิวสินค้าของเขาไอตาก็ไม่ได้ชมทุกตัวรีวิวตามความจริง ทางแบรนด์เขาติดต่อมาขอนำรูปไปลง ดีใจที่เขาได้เห็นผลงานของเรา ทั้งนี้ล่าสุดเธอนั้นก็ได้เข้าชิงรางวัล Best Influencer สาขา Beauty and Fashion จาก Thailand Social Award ที่เธอนั้นก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าเป็นปีแรกที่ได้เข้าชิง ทั้งที่ไอตาเป็นอินฟลูเอนเซอร์มา 8 ปีแล้ว แม้ปีนี้จะไม่ได้ชนะเลิศ แต่ไอตาก็แฮปปี้และรู้สึกเป็นเกียรติมาก กับการได้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ไอตาได้รู้ว่าคอนเทนต์ที่ไอตาตั้งใจทำใส่ความเป็นตัวเองลงไป ใส่ความจริงใจลงไปให้มากที่สุดนั้น มันมีคนเห็นคุณค่าของมันจริงๆเรียกได้ว่างานนี้ก็ทำเอาปังเป็นอย่างมาก และแฟนคลับต่างมากก็เข้าไปแสดงความยินดีกับไอตากันด้วยมากมายเลยทีเดียว